สวัสดีครับพบกับอาจารย์กิติคุณ พลวันผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่ยิปซีโหงวเฮ้งเพนดูลัมครับสำหรับวันนี้ฮะสำหรับแฟนเพจ YouTube ครับนะฮะทุกทุกท่านครับนะวันนี้อยู่ในแพลตฟอร์ม YouTube ก็เราจะพูดกันเกี่ยวดวงการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะใช้ไพ่สามใบนะฮะในการที่จะแทนคำตอบเรื่องของการเงินของท่านใบแรกเลยคือไพ่แปดเหรียญ ตามด้วยอัศวินถือดาบครับ และตามด้วยไพ่ The Hangman ด้วยไพ่สามใบนี้นะครับดวงการเงินในช่วงเดือนนี้นะครับของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีเงินก้อนเข้ามาพอสมควรแต่ก็มันมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาตั้งแต่ต้นเดือนคือไพ่ The Hangman หนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินส่วนสองคือเรื่องของดูแลสุขภาพตัวเองส่วนสามคือมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามาคือระวังการถูกเบียดเบียนเหมือนว่าคุณมีโชคลาภมาในช่วงต้นเดือนมีเงินเข้ามาเป็นระยะแต่พอพอช่วงต้นเดือนนี่เองอ่ะก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเพราะว่ามีคนเข้ามาหยิบยืมมีคนมาสร้างปัญหาให้ถ้าใครที่เป็นเจ้าหนี้ต้องบอกนิดนึงว่าคงต้องทำใจบ้างนะครับต้องทำใจบ้างในการที่ หนี้สินที่เราได้คืนมานะมันคงยากนิดนึงและบางคนนะครับที่ต้องระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงเพราะจะมีเหตุเสียเงินเพราะสุขภาพด้วยเรื่องการเงินมีเงินก้อนเข้ามาหมุนดูเหมือนว่าจะหมุนได้คล่องแต่ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าคุณอาจจะมีถูกคนเบียดเบียนรวมทั้งคนที่เป็นเจ้าหนี้ในช่วงเดือนนี้นะครับเราคงไม่สามารถที่จะได้นะครับหนี้สินของเราคืนมาและเรียกว่าต้องทำใจอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะไพ่อัศวินถือดาบเนี่ยมันบ่งบอกว่าถ้าเกิดเราทวงเนี่ยก็มีเหตุทะเลาะเบาะแว้งกันบางคนยังไม่มองหน้ากันเลยด้วยไพ่ The Hangman ส่วนคนที่เล่นหุ้นไว้ คนที่เล่นหุ้นไว้คงต้องทำใจนิดนึงนะครับคนที่เล่นหุ้นไว้คงต้องทำใจนิดนึงเพราะดูเหมือนว่าเราต้องชะลอชะลออย่าไปคาดหวังอะไรมากส่วนคนที่เป็นลูกหนี้ล่ะคนที่เป็นลูกหนี้นี้นะครับก็ถือว่านะฮะในช่วงนี้เรานะครับต้องพูดคุยกับเจ้าหนี้เขาให้ดีนะครับเพราะมิฉะนั้นคุณก็จะมีปัญหาเช่นในการมีปัญหาหนักใจอยู่คือว่าคนที่ค้ำประกันใครในช่วงเดือนนี้นะครับคุณก็โดนทวงถามอย่างหนักทีเดียวนะครับค้ำประกันใครดูเหมือนจะโดนขู่ด้วยนะฮะส่วนคนที่ระวังเรื่องสุขภาพคือในช่วงนี้นะครับมีเหตุเสียเงินเพราะสุขภาพในช่วงกลางเดือนด้วยไพ่ The Hangman บางคนที่เป็นความดันต่างๆเนี่ยต้องรีบไปหาคุณหมอนิดนึงไม่งั้นเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะครับมันก็ไม่เล็กสำหรับความดันแต่บางทีเราไม่ปล่อยปละละเลยไม่ได้ทานยานะครับช่วงนี้เสริมดวงการเงินอย่างไรควรพยายามที่ทำบุญทำทานตามโอกาสอันควรเพื่อเสริมดวงตัวเองบางคนอาจทำบุญบริจาคศพหรือบางคนที่ร่วมทำบุญบริจาคอยู่โรงพยาบาลไม่เป็นจำนวนต้องเป็น ตามพลังของเราอะนะครับตามแรงศรัทธาของเราตามพลังของเราบาทหนึ่งก็ได้บุญในช่วงนี้อาจจะต้องทำใจเย็นร่มๆนิดนึงเพราะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่เราดูเหมือนว่ามันจะนะครับเงินเข้ามาเงินเข้ามาแต่มันก็ไม่ได้เป็นดังใจนะครับเลขเด็ดเลขเด่นอะไรนะครับระวังอาจจะมีเลขหนึ่งเก้านะครับเก้าหนึ่งเนี่ยนะครับนำโชคมาให้คุณนะครับก็ถือว่าแต่ต้องบอกนิดนึงอย่าโลภมากนะครับไม่ฉะนั้นลาภจะหายทีเดียวเพราะในช่วงนี้สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องแบบรู้จักกินรู้จักใช้นิดนึงแล้วก็อย่าใจอ่อนหรือใช้จ่ายเกินตัวอย่าหน้าใหญ่จนเวอร์นะครับเพราะถ้าลำบากในช่วงนี้ค่อนข้างจะเดือดร้อนทีเดียวนะครับเนื่องจากว่าการทำมากินในช่วงนี้ค่อนข้างจะยากนะฮะค่อนข้างจะยากนั่นคือคุณต้องระมัดระวังนิดนึงในช่วงนี้เพราะดูเหมือนว่าในที่นี้เนี่ยเราจะพึ่งใครไม่ได้ด้วยเราต้องพึ่งตัวเองนะครับและจะมีคนมาเบียดเบียนอีกทำให้น่าเจ็บใจอีกนะครับไพ่ที่เบียดเบียนก็เน้นย้ำว่าคือไพ่ The Hanged Man เนี่ยนะครับถูกเบียดเบียนและคนที่เป็นเจ้าหนี้ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าคุณใจอ่านะครับรุนแรงกับเขากับลูกหนี้แหละคุณก็จะไม่ได้เงินและทะเลาะเบาะแว้งกันอีกนะครับทำให้คุณเครียดกังวลอีกส่วนที่เป็นลูกหนี้นะก็เน้นอีกครับว่าคนที่ค้ำประกันขายค้ำประกันขายโดนโดนทวงถามในช่วงนี้เราอาจเสริมดวงด้วยการที่นั่งสมาธิแผ่เมตตาทำใจให้สงบนะครับแล้วก็ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรมากคิดดีทำดีมีเรื่องดีๆเข้ามาแน่นอนเพราะอย่างไรอย่างน้อยต้นเดือนเนี่ยคุณเนี่ยคุณก็จะมีเงินก้อนเข้ามานะครับ แต่ด้วยไพ่แปดเหรียญมีเงินค่อนข้างที่คุณไม่คาดคิดบางทีเหมือนเงินตกน้ำไปแล้วแต่คุณก็ต้องทำใจนิดนึงกับคนที่เขาจะมาเบียดเบียนอะไรคุณเพราะไม่งั้นเราเดือดร้อนก็นะครับที่ดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับเกี่ยวเรื่องของการเงินในช่วงนี้ก็ทำบุญทำทานตามโอกาสควรใช้ร่วมทุนบริจาคโลงศพหรือทำบุญเกี่ยวโรงพยาบาลและทำบุญที่คนเดือดร้อนเพื่อเสริมดวงโชคลาภการเงินของคุณครับสวัสดีครับ